รู้ไหมครับว่าลึกลงไปในร่างกายของเราเนี่ย มีสงครามครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เป็นการต่อสู้ที่เรามองไม่เห็น ระหว่างศัตรูตัวฉกาจอย่างมะเร็ง กับกองทัพผู้พิทักษ์ ซึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละครับ บอกเลยว่าเรื่องราวการต่อสู้ครั้งนี้ มันน่าทึ่งยิ่งกว่าหนังไซไฟเรื่องไหนๆซะอีก ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกถึงเมืองซอมบี้ที่กำลังถูกปิดล้อมดูสิ ที่ซึ่งกองกำลังตำรวจต้องสู้กับผู้บุกรุกแบบไม่หยุดหย่อน นั่นแหละครับ คือภาพที่ใกล้เคียงที่สุดเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา เวลาที่ต้องสู้กับมะเร็ง เอาล่ะ เรามาเจาะลึกสมรภูมินี้กันดีกว่าครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นแบบเงียบมากๆ จากเซลล์แค่เซลล์เดียว ที่อยู่ดีๆ ก็ตัดสินใจแหกกฎทุกอย่างของร่างกาย จุดเริ่มต้นมันมาจากเซลล์ที่เสียหายแค่เซลล์เดียวจริงๆ ครับ ปกติมันควรจะซ่อมตัวเองได้ใช่ไหม แต่นี่มันทำไม่ได้ และที่แย่ไปกว่านั้นคือ ร่างกายสั่งให้ตายมันก็ไม่ยอมตายครับ แต่กลับเลือกที่จะแบ่งตัว เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เรามาลองเปรียบเทียบกันดู คือถ้ามองว่าร่างกายเราเป็นเมืองใหญ่นะครับ เซลล์เกเรพวกเนี้ยก็ไม่ต่างอะไรกับกลุ่มกบฏเลย ส่วนการที่เนื้องอกมันโตขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็เหมือนมีคนมาแอบก่อสร้างอาคารผิดกฎหมายกลางเมือง และใครล่ะจะมาจัดการ ก็ต้องเป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราสิครับ ซึ่งก็คือตำรวจกับผู้ตรวจการนั่นเอง และถ้าเรื่องมันบานปลาย ก็ต้องเรียกหน่วยที่เก่งที่สุดมา นั่นก็คือ T cell หรือหน่วยสวาทของเรานั่นเองครับ เมืองใหม่ที่ผิดกฎหมายแห่งนี้ มันต้องการทรัพยากรเพื่อขยายอาณาเขตใช่ไหมครับ มันเลยออกอุบาย หลอกให้ร่างกายสร้างท่อส่งเสบียงของตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็คือการสร้างหลอดเลือดใหม่ เพื่อป้อนอาหารและออกซิเจนให้มันนั่นแหละครับ พอมีเสบียงมันก็ยิ่งโตเร็วขึ้นไปอีก แต่แน่นอนครับว่าการก่อสร้างที่มันเอิกเกริกแล้วก็สร้างความเสียหายขนาดนี้ มันไม่มีทางรอดพ้นสายตาของกฎหมายไปได้หรอก และแล้วปฏิบัติการจู่โจมระลอกแรกก็กำลังจะเริ่มขึ้น หน่วยตอบโต้เร็วชุดแรกมาถึงที่เกิดเหตุทันทีเลยครับ นั่นก็คือแมคโครฟาจที่เราเปรียบได้กับตำรวจสายตรวจ ค่อยเก็บกินเซลล์แปลกปลอมไปเรื่อยๆ กับอีกหน่วยคือเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติ หรือ NK cells พวกนี้เหมือนหน่วยลาดตระเวนเลยครับ คือเจอเซลล์เนื้องอกปุ๊บกำจัดทันที และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเซลล์เดนไดรติก พวกนี้คือเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองตัวจริงเลยครับ หน้าที่ของมันคือเก็บตัวอย่างซากเซลล์มะเร็งที่ตายแล้ว เอาไปวิเคราะห์ สร้างเป็นแฟ้มข้อมูลของศัตรู เพื่อเตรียมเรียกกำลังเสริมชุดใหญ่เข้ามา และเมื่อข้อมูลพร้อม ก็ถึงเวลาเรียกหน่วยที่ทรงพลังที่สุดเข้ามาปิดเกมครับ หน่วยปืนใหญ่มาแล้ว นั่นก็คือ T เซลล์นักฆ่า หรือ Killer T cells อาวุธที่อันตรายที่สุดของระบบภูมิคุ้มกันของเรา พอหน่วยสวาทมาถึงก็เข้าจู่โจมแบบไม่ยั้งเลยครับ พวกมันบุกไปตัดท่อส่งเสบียง ทำให้เซลล์มะเร็งเป็นแสนๆ ตัวอดตาย แล้วก็ไล่สังหารเซลล์ที่เหลือจนราบคาบเลยครับ เมืองเนื้องอกที่อุตส่าห์สร้างมา พังทลายลงในพริบตา โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นชัยชนะที่สวยหรูใช่ไหมครับ แต่เรื่องจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เพราะการโจมตีที่เกือบจะสมบูรณ์แบบครั้งนี้ล่ะครับ ดันไปสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลย สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวงจรของการปรับตัว ตามหลักการคัดเลือกโดยธรรมชาติเลยครับ คือพอระบบภูมิคุ้มกันโจมตีเนื้องอก เซลล์ส่วนใหญ่ก็ตายเรียบ แต่มันจะมีเซลล์ส่วนน้อยที่อึดกว่า ทนกว่า แกร่งกว่า รอดไปได้ และเนื้องอกมันก็จะกลับมาโตใหม่อีกครั้ง จากเซลล์ผู้รอดชีวิตชั้นยอดพวกนี้นี่แหละครับ กลับมาที่เมืองเนื้องอกของเราอีกทีนะครับ ตอนนี้กลุ่มกบฏที่รอดตายเนี่ยได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงแล้วครับ พวกมันรู้จักกฎหมายดีขึ้น รู้วิธีปลอมแปลงเอกสารใบอนุญาตต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือ รู้วิธีหลบเลี่ยงตำรวจได้แบบเนียนกริบเลย คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วเซลล์มะเร็งธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะไปเอาชนะทีเซลล์นักฆ่า ที่เป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดได้ยังไงกัน คำตอบนะครับ มันซ่อนอยู่ในกลไกความปลอดภัยของร่างกายเราเองนี่แหละ คือบนเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวรับสารยับยั้งอยู่ครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดเป๊ะๆเลย มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราคลั่ง แล้วหันมาโจมตีเซลล์ดีๆของเราเอง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของสงครามทั้งหมด เซลล์มะเร็งที่มันฉลาดขึ้น มันดันไปพัฒนากุญแจที่ถูกต้องขึ้นมาได้ มันเรียนรู้ที่จะเอื้อมมือไปกดสวิตช์ปิดของ T เซลล์เท่ากับว่ามันปลดอาวุธศัตรูที่อันตรายที่สุดของมันได้สำเร็จแล้ว พออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดใช้การไม่ได้ คราวนี้เซลล์มะเร็งก็ได้เปรียบแบบเต็มๆครับ แล้วมันก็เข้าสู่ระยะสุดท้ายที่เรียกว่าระยะหลบหนี ซึ่งตอนนี้แหละที่มันจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อทั้งระบบร่างกายของเรา วิวัฒนาการของมันนี่สุดยอดจริง ๆ นะครับ จากเนื้องอกรุ่นเก่าที่สู้แบบซื่อๆ ตรงไปตรงมา ตอนนี้กลายเป็นมะเร็งที่เจ้าเล่ห์สุดๆ มันเรียนรู้ที่จะใช้ใบอนุญาตปลอมทำให้ผู้ตรวจสอบสับสน สร้างด่านสกัดเพื่อไม่ให้ตำรวจเข้ามาได้ และที่เด็ดที่สุดก็คือ มันปิดสวิตช์การทำงานของหน่วยสวาทไปเลย ถึงจุดนี้มะเร็งได้สร้างอาณาเขตส่วนตัวของมันขึ้นมาแล้วครับ มันคือป้อมปราการที่แข็งแกร่ง จนระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่สามารถเจาะเข้าไปได้อีกแล้ว ช่องทางการโจมตีทุกทางถูกปิดตาย และมันก็เติบโตแบบที่ไม่มีใครควบคุมได้ ฟังดูแล้วเหมือนจะสิ้นหวังใช่ไหมครับ แต่ในขณะที่การต่อสู้ทางชีววิทยาดูเหมือนจะมาถึงทางตัน ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่ได้มอบความหวังครั้งใหม่ขึ้นมา มันมีความจริงที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งนะครับ คือสงครามนี้มันเป็นเกมที่ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงหรอก เพราะยิ่งมะเร็งมันเก่งขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำลายบ้านที่มันอาศัยอยู่ ซึ่งก็คือร่างกายของเรามากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายพอร่างกายตาย มะเร็งก็ตายตามไปด้วย เว้นเสียแต่ว่าเราจะยื่นมือเข้าไปแทรกแซงเกมนี้ แล้วเปลี่ยนกฎของมันสมัย และนี่ก็คือที่มาของภูมิคุ้มกันบำบัด หรือ immunotherapy ครับ เป็นการรักษาแนวใหม่ที่ปฏิวัติวงการเลย คือเราไม่ได้ไปโจมตีมะเร็งโดยตรงนะ แต่เราเข้าไปอัปเกรดระบบภูมิคุ้มกันของเราเอง ไปสอนให้ T เซลล์รู้วิธีที่จะเมินสวิตช์ปิดที่มะเร็งมันสร้างขึ้นมาทำให้หน่วยสวาทของเรากลับมาบู๊ได้เต็มที่อีกครั้ง การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบนะครับ มันยังคงดำเนินต่อไป แต่ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า สักวันหนึ่ง เราจะสามารถเอาชนะสงครามภายในร่างกายครั้งนี้ได้อย่างถาวรจริง ๆ หรือไม่